สวยกัน
โอ้ยเนี่ยเขาถ่ายวิดีโอแล้วนะพี่ต่ายไม่ได้ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วนะเนี่ย
น้องข้าวทำอะไรคะ
เขียนหัวให้พี่นกค่ะ
เหรอคะ
เลขอะไรคะ เลขอะไรมั้งคะ มีเลข
1
เลขอะไรลูก
2
12โอเค
1 2
ค่ะ ครบพี่นกไม่เอาหลายหาง
ครบ
อัน
พี่นก
ไหนอันเนาะ
เอาชุด
12อัน
มีชุดผู้หญิงไหมวันนี้จะเป็นวันสงกรานต์แล้วน้ำปุ้ยจะมาวาน สีม่วงลืมใส่ค่ะ
แมทเดี๋ยวสกปรกลูกเก็บขึ้นมาค่ะสกปรกค่ะ
ไม่สกปรกมันวานบนกระดาษค่ะไม่ได้วานตรงพื้น
นี่นั่งโต๊ะอะไรคะ
โต๊ะ VIP ค่ะ
ตะวันใหญ่
อ๋อโต๊ะ
ตะวันใหญ่
VIP นะคะ น้องข้าวกินข้าวยังคะวันนี้
กินแล้วค่ะ
นะคะ
พี่ตาย พี่ตายค่ะ